วันนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ดีใจเหมือนได้แบบ กลับมาทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ทั้งที่เหมือนที่ผ่านมาเนาะเอาจริงๆแล้วเราไม่คิดว่าวันนี้จะยังเกิดขึ้นในชีวิต แล้วก็ ดีใจค่ะดีใจมากๆที่ยังได้กลับมาเป็นแบบใบเตยของทุกคนเป็นศิลปิน นะคะที่ยังมีผลงานเพลงที่เรารักมากๆให้ทุกคนได้มีความสุขกัน
ซิงเกิลนี้เป็นยังไงคะซิงเกิลนี้ชื่อว่า
ซิงเกิลนี้ก็ เป็นอีกเพลงที่คิดว่าทุกคนน่าจะได้เต้นกันทั่วประเทศในทุกช่วงเทศกาลหลังจากนี้ไปค่ะแล้วก็เป็นเพลงที่เป็นอีกหนึ่งเพลงแหละใบเตยมั่นใจว่าจะเป็นเพลงที่ทุกคนแบบจดจำเราอีกหนึ่งเพลงค่ะใน part ของความเป็นใบเตยอาร์สยามสั้นเสมอหู
ชื่อเพลงว่ายังไงนะคะเพลงชื่อว่า
เนาะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าแทดแทดค่ะ
เออ
TAD TAD หรือว่าถ้าภาษาไทยก็แต๊ดแต๊ด
แต๊ดแต๊ดเนาะ
แต๊ดแต๊ดค่ะแต๊ดแต๊ดใช่ค่ะแต่ว่าจะบอกว่าในเพลงเนี่ยมันก็จะถ้าได้ฟังแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าเพราะอะไรถึงแทดแทดเอาจริงๆแล้วมันคือเมโลดี้หนึ่งเท่านั้นแหละไม่อย่าคิดมากไปกว่านั้น
แต๊ดแต๊ดเออ อ่า
<laughs> แล้วถ้า คิดมากไปกว่านั้นก็อาจจะเป็นเปลี่ยนแปลงเป็นความหมายอย่างอื่นได้
อ่า
ค่ะ
อ่ะอย่างเนื้อหามันเกี่ยวกับอะไรครับ
เอาจริงๆเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ผิดหวังจากทุกอย่างแล้วก็มาเจอเพื่อนคือในเพลงนี้เราอยากให้ เขาเรียกว่า enjoy กันทั่วประเทศได้ดื่มได้ drink แล้วก็รู้สึกว่าใครอกหักหรือใครมีปัญหาความรัก อกหักรักคุดตุ๊ดเมินเพื่อนสาวใดๆทุกวันนี้มันคือที่พึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนชวนมาจอยกันแต่การจอยกันก็คือเป็นการแบบมาเต้นมาปลดปล่อยมาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืมส่วนที่จับตามองก็คือท่าเต้น
ใช่
แต่เต้น
เพราะว่าทุกเพลงเราต้องมีท่าจำแต่อันนี้มันเป็นยังไงบ้างกับท่านี้
ค่ะ ใช่ ก็แซ่บมากมากินให้มันเมาแทะแทะแดดแทะแดดแทะ
อ่า แทดแทดจริง
ใช่ค่ะ ก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้เต้นตามกันแน่นอนนะคะก็
ๆเออ
เออ
ฝากเต้นตามใน TikTok กันด้วยนะคะพี่
จริงๆท่าเต้นมันมีกี่ step หมายถึงเมื่อกี้ที่เรามองมันดูค่อนข้างที่
ๆโอ้เอาจริงมีเยอะค่ะแต่อันนี้คือแค่ในฮุกมันก็จะมีทั้งเพลงอีกแล้วก็แต่หลักๆอ่ะณวันนี้เรารู้สึกว่าพอมันมีแพลตฟอร์มหลายแพลตฟอร์มที่คนเต้นตามเนี่ยก็จะเน้นท่อนฮุกเป็นหลักแล้วก็ใช้ท่าที่เป็น transition ที่มันเป็นลายชัดๆให้ทุกคนได้เต้นตามค่ะ
ในฮุกหนึ่งถ้าเต้นกี่แปดครับพี่เตย
โอ้โหน่าจะ848นะ
สิไป
ใช่ค่ะ48เยอะอยู่
ก็คือม่วนแน่นอนหลังม่วนแน่นอน
<laughs> ม่วนแน่นอนค่ะม่วนแน่นอนก็กะให้ ทุกร้านนะคะทั่วประเทศไทยเนี่ยได้เปิดเพลงนี้กันอย่างแน่นอนไม่แพ้แน่นอก
อืม
อืม
อ่าอ่ะ มาใน part ของชุด
ค่ะ
หลายคนก็คาดหวัง
ค่ะ
ว่าเราต้องสั้นแน่นอน
ว่าชุด
ก็สั้นอยู่
เออ
สั้นไหมคะ
สั้น
เออ
ก็เอาจริงแล้วก็เป็นสไตล์เราเหมือนเดิมแหละแล้วก็สไตลิสต์ก็คนเดิมตั้งแต่เพลงแรกจนถึงณวันนี้ใบเตยก็อยากให้ทีมงานเก่าๆได้กลับมาทำให้เราเขาเรียกว่าคือใบเตยรู้สึกว่าใบเตยรักทีมเดิมคนเดิมๆที่ผ่านมาในชีวิตแล้วนะวันนี้เรารู้สึกว่าเรากลับมาเราเติบโตมาด้วยความรักความเอ็นดูความเห็นใจการดูแลจากทุกๆคนแล้วก็ค่ายเก่าด้วยค่ายเดิมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยใบเตยก็เลยอยากให้ ทีมงานที่ร่วมสร้างสรรค์เรามาจนเราเป็นใบเตยอาร์สยามเนี่ยได้กลับมาอยู่ในเพลงนี้เหมือนเดิมค่ะก็ทุกอย่างอันนี้ก็เป็นพี่อันคุริยาเหมือน
อืม
อื
เดิมก็เป็นชุดที่
ม
ทำมาทุกชุดตั้งแต่ โคโยตี้ค่ะพี่เช็คเรตติ้งเช็ดแล้วทิ้งทุกเพลงค่ะใช่
อืม
จะกลับมาทวงบัลลังก์ตัวเองคืนนี้เหรอ
จริง
คือเอาจริงๆแล้วใบเตยเฉยๆมากกว่ากับบัลลังก์หรือว่าแต่ณวันนี้เราได้ทำในสิ่งที่รักหนูได้กลับมาร้องเพลงแล้วก็ได้กลับมามอบความสุขให้กับแฟนเพลงทั่วประเทศเราอันนี้คือสิ่งที่เราโฟกัสมากนะวันนี้ค่ะ
ๆมันยากไหมกว่าจะมีซิงเกิลนี้เพราะว่าเราค่อนข้างที่ห่างเหินการมีซิงเกิลเดี่ยว
โหว่าจริงๆอ่ะมันไม่คิดเลยไม่คิดเลยว่าจะ ได้ กลับมา ตรงนี้อีกครั้งค่ะก็เกินฝันนะเอาจริงๆแล้วค่ะ
อืมมันต้องผ่านกระบวนการไงกว่าจะมาเป็นซิงเกิลนี้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ
โห เอาจริงๆ
ยาวนานนะ
<laughs> ถ้าถามว่า มันผ่านหลายกระบวนการอยู่นะคะจนกว่าเราจะได้ ออกมาแล้วเราก็ฟื้นฟูสภาพตัวเองทุกๆอย่างจนได้กลับมามีงานคอนเสิร์ตจนได้กลับมาโอเค
อืม
ดูแล้วว่า วันนี้เรายังมอบความสุขให้กับแฟนเพลงได้แล้วก็เอาจริงๆต้องขอบคุณเฮีย
อืม
วันนี้อยากขอบคุณเฮียฮอมากๆที่ทำให้แบบ เราได้กลับมายืนตรงนี้แล้วก็เฮียยังมีทีมงานที่ดูแลทุกอย่างในตรงนี้ทีมเวิร์คของเราทุกๆทีมแล้วก็ทุกๆคนที่เป็นทีมงานของใบเตยที่สร้างและปั้นเรามาตั้งแต่เริ่มต้นในชีวิตนะคะจนวันนี้มันก็ยังอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย
เออ ในวันที่เดินไปบอกเฮียว่าแบบอยากมีซิงเกิลอะไรเงี้ยเฮียบอกเฮียพูดว่าอะไร
ขอบคุณมาก คือเฮียบอกว่ากลับมาทำงาน
อืม
ค่ะกลับมาทำงาน
อืม
สำหรับตัวเราปัดฝุ่นเยอะไหมคะพี่เตย
คือเอาจริงๆอ่ะแทบไม่เลยถ้าในเรื่องของเสียงในเรื่องของรูปร่างเนี่ยเพราะเอาจริงผอมลงมากๆค่ะนี่คือสิ่งที่ก็เรารู้สึกว่าก็เป็นข้อดีเพราะว่าพอสุขภาพเราดีร่างกายเราดีเนี่ยมันก็ทำให้การเต้นหรืออะไรเงี้ยมันยังทำได้อยู่มากมันยังแข็งแรงมันยังแบบว่ามันยังแซบได้อยู่มันยังฮึบฮึบอะไรให้พี่ๆได้ดูได้อยู่
อืม
อ่า
ค่ะก็ยังเต้นไหว
อย่างพอมาทำซิงเกิลนี้เรามองตลาดเพลงที่มันเปลี่ยนไปกับยุคเรายังไงบ้าง
ยังไง
คือนะวันนี้ออกไปเลยดีใจมากคือเรารู้สึกว่าเรากลับมาในปีนี้เอาจริงอ่ะต้องบอกก่อนว่าตัวเองเป็นศิลปินยุค 2000
อืม
อันนี้ 2024
24
สี่
แล้วเราก็รู้สึกว่าโหเอาจริงมันมีหลายๆอย่างที่เปลี่ยนแปลงแล้วความจริงแล้วเรามองว่าตัวเองเอ๊ะไม่รู้เอาไปหรือเปล่าแต่ว่าโอเคนะวันนี้ด้วยความเป็นลูกทุ่งที่มันยัง เป็นใบเตยอ่ะใบเตยคือลูกทุ่งหนูก็ยังรักการเป็นลูกทุ่งของหนูมากๆเราเลยรู้สึกว่าโอเคเราก็เป็นใบเตยที่เป็นแบบลูกทุ่งอาสยามเหมือนเดิมอันนี้คือทางของเราแล้วก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันก็ค่อนข้างที่จะ ทำให้ทุกคนมีความสุขใน way ของเราอะค่ะ
อืม อ่ะให้ฝากซิงเกิลนี้ก่อนว่าหลายคนติดตาม
จะได้ฟังเมื่อไหร่เออ
แททแท
ค่ะก็ฝากเพลงแชทแชทด้วยนะคะซิงเกิลล่าสุดจากใบเตยอาร์สยาม comeback รอบนี้ก็กลับมาคิดว่าคงเต้นให้ทุกคนได้ดูแบบแซ่บที่สุดเหมือนเดิมแล้วก็ อยากให้ทุกที่ทุกร้านแล้วก็ทุกคนนะคะได้เต้นตามต่อให้ท่อนเดียวก็ดีใจแล้วค่ะก็ฝากแททแททด้วยนะคะ
อ่ะแททแทท
sample สักหนึ่งท่อนได้ไหมครับ
แชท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 หนึ่ง
แททแททสักหนึ่งท่อน
เออหนึ่งแมทหนึ่งแมท
โอเค
เออ
มากินให้มันเมาแทะแทะแดดแทะแดดแทะโซดาไม่ต้องไปเอามาอีกแต่ขออ่อนนี้ไปใส่แข็งจะเมาเละจะเมาให้ลืมว่าใครทำให้ฉันต้องเสียน้ำตา
เออแททแททมาก
ขอบคุณค่ะ
เออ
อัน <laughs> ณวันนี้เตยเขาเรียกไงสภาพจิตใจเราเป็นยังไงบ้างนะวันนี้เลยอ่ะ
โหณวันนี้เหรอคะ <laughs> เอาจริงๆก็ ยังหนัก
อืม
แต่ว่าก็ณวันนี้ต้อง สิ่งสำคัญเลยก็ต้องมีสติ กับทุกๆวันที่ตื่นมามากๆค่ะ ก็ เอาจริงๆแล้วอยู่ได้ด้วย กำลังใจ จากทุกคนการได้ทำงานช่วยได้เยอะมาก
มัน
จริงๆมีการบอกตัวเองไหมตื่นมาในทุกๆวัน
บอกทุกวันค่ะต้องบอกว่าแบบ ต้องทำงานให้ได้นะต้องมีสติ
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่า เอาจริงๆ ก็ยอมรับว่า หลายๆอย่างในชีวิตมันค่อนข้างพังทลายไปเยอะพอสมควรโดยเฉพาะ
อืม
สภาพจิตใจ
อืม
ค่ะ
อย่างทุกวันนี้เรายังนอนหลับสนิททุกคืน
ไม่ค่ะใช้ยาหมด
อืม
ไม่ถึงยานอนหลับ
ยายนอนหลับทุก
ใช่ค่ะใช้ยายังรักษา โรคซึมเศร้า
อืมอืม
อยู่ตลอดก็คือเหมือนก็เป็นผู้ป่วยจิตเวชมาตั้งแต่
ตั้งแต่
ตั้งแต่ตอนอืม
เกือบปีตั้งแต่อยู่ในนั้นจนถึงวันนี้ค่ะ
อ่ะ แล้วพอได้ออกมาเราได้ไปคุยกับคุณหมอมันจะต้องมีแนวทางการรักษายังไงบ้าง
คุยค่ะคุย ก็ขั้นตอนการรักษา ก็พยายามเอาจริงๆก็ทานยาอยู่ตลอดค่ะทานยา ตามที่หมอสั่งแล้วก็ แต่ณวันนี้เอาจริงก็ดีขึ้นมากค่อยๆค่อยๆเบายาหลายๆขนาดลงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหลักๆมันก็ต้องหลับให้ได้เพราะว่าถ้านอนไม่พอก็จะทำอะไรไม่ได้ในแต่ละวันเลย
เรื่องไหนที่มันคาใจค้างใจที่มันไม่เคยออกไปไหนจากหัวเราที่สุด
เอาจริงๆแล้วมันคือ ภาพรวมมากกว่าค่ะมันคือภาพรวมที่
อืมอืม
ในวันที่ชีวิตมันไม่เหมือนเดิม
อืม
ในวันที่ เราค่อนข้างสูญเสีย ผู้นำครอบครัวไปทั้งหมด
อืม
ทั้งแฟนนางลุกทั้งพี่แมน
อืม
มัน เปลี่ยนแปลงไปหมด
อย่างแน่นอนว่าพอมันเป็นใบเตยทำอะไรก็โดนดราม่าไปหมดเรารับมือกับตรงนั้นยังไง
เอาจริงๆแล้วนะวันนี้โหเอาจริงหนูมองผ่านเรื่องตรงนั้นไปนานมากเพราะว่าชีวิตเราเหมือนเจออะไรมาที่สุดมากกว่านั้นเยอะมากๆมันก็สร้างความเข้มแข็งในเรื่องของ อะไรตรงนี้ได้พอสมควรค่ะเพราะเรารู้สึกว่าเอาจริงชีวิตจริงเรามันหนักหนามากกว่าเยอะมากๆค่ะก็ไม่ค่อยได้ให้ detail อะไรกับ
คอมเมนต์
เขาเรียกว่าคอมเมนต์หรือว่าอะไรอย่างนี้แล้วนะวันนี้ค่ะซึ่งที่ผ่านมาเอาจริงๆใบเตยก็ว่าใบเตย strong กับตรงนี้มาตลอด
แต่มันจะรู้สึกไงว่าเราไลฟ์ขายของไงยังมีคนมาคอมเมนต์ในเรื่องที่แบบว่า
เตย
ปกติค่ะเรารู้สึกว่ามัน public อะเนาะมันก็
อืม
เมื่อเราเป็นคนมีชื่อเสียงใบเตยว่านะวันนี้มันต้องยอมรับกับอะไรตรงนี้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงแค่มองผ่าน
อืม
อืมณวันนี้เราเรียบเรียงปัญหาที่มันเกิดขึ้นยังไงบ้างอะกับสิ่งที่มันเข้ามา
เตย
โหเรียบเรียงเยอะนะคะเรียบเรียงเยอะเยอะมากๆคือเอาจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ detail ปัญหาหรอกแต่ว่า ในชีวิตที่มันต้อง เราต้องรับผิดชอบทั้งตัวเอง ทั้งลูกทั้งงานทั้งคนในครอบครัวทุกอย่าง มันเราแบกรับทุกอย่างอยู่คนเดียวนะวันนี้หนูต้องมีสติในการแบบ บริหารชีวิตและทุกๆอย่างคนเดียวเยอะมากโดยเฉพาะเรื่องลูกที่มันค่อนข้างแบบ เซนซิทีฟแล้วก็ ค่อนข้างที่จะแบบ มีเอฟเฟกต์กับสภาพจิตใจเราพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมีสติสุดๆ
เตยขออนุญาต
พอเขาเริ่มโตขึ้นทุกวันเราได้อธิบายหรือได้พูดคุยกับเขาหรือได้บอก
ยังไงบ้าง
อธิบายก็เอาจริงๆแล้ว อธิบายให้น้อยที่สุดคือณวันนี้เอาจริงๆแล้วเวทมนต์ก็พอเขามีเรามาเรากลับมาเขาก็ค่อนข้าง
อืม
แบบไม่ค่อย ได้สอบถามอะไรมากมายค่ะหลักๆก็เราทำหน้าที่ให้เขาไปเลยคิดว่าณวันนี้พยายามทำให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดอยู่แล้วเป็นทั้งสองคนเป็นทั้งสองอย่าง
อืม
อืม
เป็นแทบทุกๆอย่างแล้วก็คนรอบข้างค่ะก็ช่วยกันดูแลเวทมนต์อย่างเต็มที่มากๆตั้งแต่ตอนใบเตยอยู่ในนั้นหรือว่านับตั้งแต่วันนี้ที่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม
พี่จะแบ่งเวลายังไงบ้างให้กับเวทมนต์กับตัวเองในงานอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหเอาจริงๆอันนี้เป็นเรื่องที่หนักมากกับชีวิตก็ตื่นเช้าไปส่งลูกค่ะ
อืม
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ ไปเยี่ยมสามี
อืม
เป็นอย่างนี้มาเกือบปีละ
อืม
แสดงว่าตัวเตยก็มีโอกาสได้คุยกับพี่แมนตลอด
กับ
ค่ะ
อ่ามัน
อันนี้พี่กลับมาที่ใบเวทมนต์ก่อนเรามีคำตอบให้ลูกเราไหมว่า
เออ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือพ่อเคย
มีคำตอบค่ะแต่อันนี้ขอเป็นแบบเป็นเรื่องภายในครอบครัวค่ะ
อืม
แต่น้องน้องเข้มแข็งไหมน้อง
อืม
เข้าใจค่ะเวทมนต์เขาโอเค
อืมอืม
อืม
ค่ะโอเค
อืมอืม
เพราะหลายคนมองว่าแม้ครอบครัวจะเจออุปสรรคแล้วแต่น้องก็ดูสดใส
ใช่
ใช่ค่ะเขาถูกเลี้ยงมาด้วยความสุขแหละอืม
อืมพี่กลับมาเรื่องที่พี่แมน
นี่ไง
เออ
อ่ะณวันนี้หลายก่อนหน้านี้มันก็มี
กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
ข่าวลือ
ทั้งลือว่าเลิกกันหย่ากันเกิดอะไรขึ้นครับใบเตย
ก็ ค่ะตามนั้นก็ได้หย่ากันจริงค่ะ
หย่ากันในรูปแบบ
หย่ากันใน ตั้งแต่ ไม่ใช่ในช่วงที่ผ่านมาค่ะตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว
อืม อืม
ซึ่งอันเนี้ยใบเตย ขออนุญาตไม่ลงดีเทลตรงนี้เพราะว่า
อ่า
มันก็ แย่ ค่ะมันก็แย่แล้วก็มันก็ส่งผลอะไรหลายๆอย่างเนาะคือมัน
มัน
ที่ผ่านมาเราไม่เคยได้ออกมาพูดอะไรเพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องแบบเซนซิทีฟ
อืม
อืม
หลายๆอย่างของตัวเราเองแล้วก็ด้วยคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ณวันนี้มันก็
มันคือการหย่า ด้วยคำว่านิตินัยหรือเปล่าครับ
มันหลายๆองค์ประกอบค่ะซึ่งอันเนี้ยแบบอันนี้ขอให้เป็น
อืมอืม
ใบเตยไม่ขอสามารถลง detail ได้
แล้วสถานะ อ่ะถ้าณทุกวันเนี้ยพี่แมนยังเป็นสามี ใบเตยหรือเปล่า
ถ้าทางกฎหมายไม่ได้เป็นแล้วค่ะ
อืมอืม
แต่ถ้าในทางชีวิต
อืม
ความเป็นพ่อแม่ลูก
อืม
ยังมีอยู่เสมอค่ะ
แล้วคำว่าสามี
<laughs> อันนี้หนูไม่ขอตอบแล้วกันค่ะ
อืมแต่ว่าเรื่องการหย่าคือเป็นการตัดสินใจร่วมกันทั้งสองฝ่าย
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ในแง่ของความ
อืมก็คือมันด้วยดี
ด้วยดีแล้วก็เป็นการตกลงกันภายในครอบครัว
อืม อืม
อืมอืมในแง่ของความรู้สึกเรากับพี่แมนยังเหมือนเดิมไหมเตย
ค่ะ เหมือนเดิมค่ะในความเป็นพ่อแม่ลูกใน
อืม
อืม
ความที่เป็นคู่ชีวิตกันมาตลอดยังเหมือนเดิมทุกอย่าง
อืมอืม
อืม
ค่ะคือเรายังพยายาม
เออ
อย่างตัวเองก็จะบอกทุกคนว่า เราพยายามรักษาครอบครัว
อืมอืม
ที่สุดแล้วต่อให้
อืม
หลายๆเรื่องมันต้องยอมรับว่ามันก็ทำให้มันคือเหมือนคนบ้านพัง
อืม
ต้องบอกอย่างนี้
อืม แสดงว่าการตัดสินใจครั้งนี้ส่วนหนึ่งก็เพื่อครอบครัวไหม
เอาจริงๆแล้วมันโดยภาพรวมหลายๆอย่างค่ะ
อืม
อืม
ครอบครัวทั้งสองครอบครัวได้รู้เรื่อง
รับทราบค่ะรับ
การหย่า
อืม
อืมอืม
ทราบตั้งแต่ ต้น
เพราะจากก่อนหน้านี้ที่ข่าวมันออกมาคึกโครมมากเนาะทางครอบครัวแม่ป๋องเองก็ไม่สบายใจมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ใบเตยได้คุยกับท่านหรือยัง
อืม
เอ่อ ไม่ได้คุยค่ะ
อืม
ก็เอาจริงๆแล้ว ใบเตยไม่ขอพูดถึงบุคคลอื่นละกัน
อืม
อืม
ถ้าวันนี้แบบ มันเป็นเรื่องของใบเตยก็อันนี้คือจากปากใบเตย
อืมอืม
เป็นเรื่องจริงทั้งหมดค่ะ
อืม
แต่ว่าใบเตยก็ยังไปเยี่ยม
ไปเยี่ยมพี่
พี่แมน
ไปตลอดค่ะ
แมน อืม
อ่า
ไปตลอดในเรายัง รักษาความเป็นครอบครัว
อืม
อืม
อย่างที่สุด คนข้างในไม่ท้อคนรอก็ไม่ทิ้งแน่นอนค่ะ
อ
อื
ื
ม
ม
ตัวพี่เตยให้กำลังใจพี่แมนยังไงบ้างคะเวลาไป
โอ้
อืม
เยี่ยม
ก็เยอะค่ะให้กำลังใจเยอะเขารู้แล้วก็ ทุกคนในนั้นอะไรเงี้ยจะได้เห็นใบเตย
อืม
ได้ไป เยี่ยมพี่แมนอยู่ตลอด
อืม
ค่ะ
ตัวพี่แมนสภาพจิตใจเขาเป็น
เข้มแข็งค่ะ
ตอนนี้อืม
ยังไงบ้างอืม
เข้มแข็ง
แล้วเขา
เขาเออ
อะไรที่รู้สึกว่า เรายังจับมือผู้ชายคนนี้
อืม
อยู่อืม
มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยมันคือความเป็น
อืม
มนุษยธรรมมากๆ ที่มันไม่มีทางทิ้งกันแน่นอน
อืม
แต่ยังรักพี่แมนไหมจ๊ะ
รักค่ะ
อืม
แล้วเขาแล้วบอกเขาบอกกับเขาไหม
อาจจะไม่ได้บอกกับปากแต่ว่าในนั้นมันมีจดหมาย
อ่า
ที่ได้เขียนไปตลอด
อืม
เออ อืมแสดงว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องยากสำหรับเตยมากในทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะวันนี้ถูกไหม
ยากค่ะยากยากสุดๆอ่ะยากที่แบบว่าหนูว่าไม่มีใคร <laughs> คงโชคร้ายเท่านี้อีกแล้วล่ะ
อืม
แสดงว่าก่อนจะออกมาวันเนี้ยเตยได้บอกพี่แมนไหมว่าเราวัน
อืม
มันถึงวันที่เราต้องพูดออกมาแล้วนะ
ไม่ได้บอกเลยค่ะคือจะพยายามไม่ค่อย คุยกันว่าถ้าเรื่องโลกข้างนอกอ่ะแบบ
อืม
ก็ให้มันเป็นส่วนของโลกข้างนอกเนาะ
อืม
อืม
ให้อยู่ในนั้นให้เขาแบบ รักษาชีวิต เพื่อให้ได้แบบ ให้ได้ออกมาเจอหน้าครอบครัว
อ่า
อืม
ในส่วนของเตยและพี่แมนยังมีความหวังไหม
อันนี้หนูต้องบอกว่าไม่รู้อนาคตเลยคือชีวิตใบเตยนะวันนี้เรา day by day เลยทุกอย่างมัน จะเริ่มต้นใหม่หรืออะไรได้เนี่ย คงณวันที่ทุกอย่างตัดสินแล้ว
อืม
อืม
แล้ววันนั้นเราถึง จะแน่ชัดภาพชีวิตคงจะแน่ชัดมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้ถามวันนี้ความสุขของใบเตยคืออะไร
คือลูกค่ะ
อืม
สิ่งเดียวเลยกับ การได้ร้องเพลง
เตยดีใจมาตอนที่เราได้ออกมาใหม่ๆหลายคนก็ให้โอกาสเราเรามั่นใจว่าเราทำได้ซึ่งเราก็ทำได้จริง
ดีใจมากๆค่ะเพราะว่าก็ไม่คิดเหมือนกันว่ายังจะได้กลับมายืนตรงนี้แล้วก็ได้มีงานได้มีคนที่ให้โอกาสค่ะวันนี้ก็แบบ
อืม
มัน มันก็เกินฝันแล้วก็ คือขอแค่ได้มาทำในสิ่งที่รักเหมือนเดิมอะได้มารับใช้แฟนเพลง ได้ทำหน้าที่มอบความสุขเหมือนที่เคยทำมาตลอดค่ะ
ซึ่งแสดงว่าก่อนหน้านี้ที่เตยเจอปัญหาเตยคงคิดว่าเราคงกลับมาเป็นใบเตยไม่ได้
ใช่ใช่ไม่คิดจะกลับมาซะด้วยซ้ำ
เพราะว่าอะไรมันถึงแบบ
ค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามัน ไม่ได้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเรา
อืม
รู้สึกว่าเรา มันคงเป็นความรู้สึกที่กัดกินเรามาตลอดด้วยว่าเรารู้สึกว่าเรา สังคมคงไม่ต้อนรับแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คงไม่มีใครแบบ
อืมอืม
อยากฟังเพลงเราอยากฟังเสียงเราคงไม่มีคนให้คิดถึงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีคนคิดถึงศิลปินคนนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม อืม จำวันแรกที่ร้องเพลงได้ไหม
จำได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับตอนนั้นที่แบบ
ฉันได้กลับมาแล้ว
ก็ ตอนนั้นเหมือนยังงงๆ
อืม
ก็ยังแบบเหมือนจำเนื้อไม่ค่อยได้ยังแข็งๆเพราะเหมือนไม่ได้
ร้องนาน
ไม่ได้ขึ้นนานอ่า
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ออกแนวตื่นเวทีแล้วก็ไม่ค่อยกล้าสบตาใคร
อืมอืมอืม
อืม แต่ทุกวันนี้คือทุกอย่างมันดีขึ้นหมด
ค่ะก็พอรู้สึกว่าคือที่ตัดสินใจรับงานนะตอนนั้นผ่านไปเมื่อ10
อืม อืม
เดือนที่แล้วเนี่ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากลองดูว่าการร้องเพลงเนี่ยมันช่วยเยียวยารักษาตัวโรคซึมเศร้าที่เป็นอยู่ได้ด้วยหรือเปล่าถ้า
อืม
อืม
เราทำตรงนี้แล้ว มันดีขึ้นเหมือนณวันนี้ ใบเตยพูดอะไรไม่ค่อยได้กับหลายๆอย่างในชีวิตถ้าได้ระบายออกมาเป็นเพลงอ่ะมันก็คงดี
อืม อืม
ซึ่งมันก็ดีค่ะ
อืม
อืม
สุดท้ายแล้ว
ค่ะ
เราอยากจะบอกคนที่เขาให้กำลังใจเรา
และครอบครัว
ยังไงบ้างกับสิ่งที่เราก็ได้พยายามพิสูจน์ตัวตนว่า
ค่ะ
อืม
ก็เอาจริงขอบคุณมากๆคือณวันนี้สิ่งที่อยากขอบคุณมากที่สุดขอบคุณทุกคนที่ยังเชื่อมั่น
อืม
ในตัวผู้หญิงคนนี้ขอบคุณทุกคนที่ ยังคิดถึงทุกเพลงของใบเตยอาสยามค่ะ สำคัญก็ ขอบคุณค่ายอาสยามขอบคุณเฮียขอบคุณ RS Music ทุกคนที่นะวันนี้ ยังอยู่ข้างๆ
อืม
ศิลปินผู้หญิงคนนี้สั้นเสมอหูคนนี้มาตลอดก็ณวันนี้ก็อยาก ขอโอกาสอยากมีโอกาสได้มอบเสียงเพลงให้กับทุกคนตลอดไปค่ะ
อืม
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง ก่อนหน้านี้เหมือนกัน
เพราะว่า
มันมีพี่ฟิล์มชื่อพี่ฟิล์มเข้ามาเกี่ยวพันเกี่ยวโยงแล้ว มันเกิดขึ้นได้ยังไงลูก
คืออันนี้หนูก็ไม่รู้เลยค่ะ
เออเออเออ
ข่าวมา ก็ อย่างที่บอกว่าไม่ขอพูดถึง
อืม
กรณีบุคคลอื่นซึ่งไม่ได้ว่าทุกคนเนี่ยได้ทำหน้าที่การตอบคำถาม
เออ
ตรงนี้ของตัวเองแล้วก็ตามนั้นเลยค่ะก็ไม่ได้มีอะไร
อืม อืม
ค่ะไม่ได้ในข่าวไม่มี เรื่องจริงค่ะ
เออ
อืม
งงค่ะแต่ว่าเอาจริงอ่ะคือพอย้อนไปอ่ะคืออย่างกับพี่ฟิล์มด้วยความอยู่ค่ายเดียวกัน มันก็จะมีข่าวนี้กับแก10 ปีที่แล้วก็มี 15 ปีที่แล้วก็มีคือเหมือนได้ร่วมงานอะไรด้วยกันก็จะมีมาตลอดแต่อันนี้ก็งงเหมือนกันค่ะแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างที่พี่ฟิล์มเล่าให้ทุกคนฟัง
อืม อืม
อืมหลังจากเกิดเหตุการณ์มีแบบหลังบ้านหาพี่ฟิล์มไหมคะพี่เตยค่ะ
ได้คุยค่ะพี่ฟิล์มได้โทรมาอยู่ว่าเอ้ยเนี่ยลงคลิปไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็บอกเอ้ยเห็นแล้วก็ไม่ได้มีอะไรก็โอเคเข้าใจคือสำหรับใบเตยเรารู้สึกว่า มันไม่ค่อนข้างไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราเมื่อแบบเป็นคนที่สามแล้วก็ข่าวมันก็ แบบมันไม่จริงอ่ะ
อืมอืม
เออพี่ถามอีกเรื่องได้ไหมคะเราสวยขึ้นเราดูแบบ หน้าอกหน้าใจ
เราสวยขึ้น
จริงเหรอคะ
เออ
มันแพะขึ้น
อ่ะ
ถามไงอ่ะ
มันแพะ
คือ
เรื่องเราดีๆในชีวิต
ถามไงอ่ะ
เราสวยขึ้น เราแบบเออ
ค่ะ
เออไฟพูดได้เราแบบ
ดูแบบ
เอาจริงๆนะวันเนี้ยอย่างที่บอกว่า สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วอ่ะสิ่งนั้นดีเสมอ คือการที่ใบเตยได้อยู่ในนั้นอ่ะมันทำให้ใบเตยรักษาชีวิต
อืม
อืม
รักษาร่างกายรักษา ทุกอย่างในตัวเราเพื่อให้ได้ออกมาเจอหน้าลูก
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยค่อนข้าง กินหลับตื่นนอนอย่างมีวินัยทั้งหมดค่ะก็เลยสืบเนื่องมาจนถึงณวันนี้ก็คงผอมลงมากๆด้วย
อ๋อ อืมอืม
จากวันที่ผอมวันนั้นกี่เดือนถึงจะกลับมา
โอ้ยเพิ่งขึ้นน้ำหนักขึ้นเดือนนี้แหละค่ะเพิ่งน้ำหนักขึ้นไม่กี่วัน
อืมอืม
โอ้โห
ใช่ค่ะตอนนี้ประมาณ42จาก37
5 โล
เท่ากันเลย
เอา
อ่ะแล้วหลังจากนี้เราวางแผนตัวเองยังไงต่อเดินยังไงต่อไปอืม
ในการทำงานวงการบันเทิง
โหเอาจริงๆ plan ก็ ชีวิตนะวันนี้ day by day เลยต้องบอกตรงนี้ขอให้แค่
มีงาน
คือณวันนี้ไปเวลาไปสวดมนต์ขอพรอะไรอะไม่ขออะไรเลยขอให้ตัวเองมีความสุขในทุกวันแค่นั้นพอเพราะที่ผ่านมามันต้องยอมรับว่ามัน
อ่า
ชีวิตไม่เคยมีความสุขเลย
อืม
ค่ะณวันนี้ก็ขอแค่ ให้ทำอะไรก็ได้ในกิจกรรมทุกวันแล้วมีความสุขในทุกวัน
แล้วเปอร์เซ็นต์ความสุขมันเพิ่มขึ้นบ้างไหมจากวันนั้นที่ผ่านมา
มันน้อยมากมันยังอยู่ในจุดที่ เอาจริงๆก็ยังรับทุกอย่างไม่ได้ค่ะหมายถึงว่าในสภาพจิตใจต่างๆยังรับสิ่งที่การสูญเสียทั้งหมด ที่เกิดขึ้นในชีวิต คือหลักๆเป็นเรื่องของ การสูญเสียแฟนน้องลุกด้วยคือมันครอบครัวเราไม่เคย
สูญเสีย
ได้เจอการสูญเสียหนักขนาดนี้ ซึ่งหนูก็รู้สึกว่าเอาจริงๆคนน่าจะเข้าใจว่าใครเจอขนาดนี้ ก็หนักนะคะ
หนักอืม
อืม
อืมอย่างล่าสุดไป ศรีสัตนคราชมา
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ไปขอพรอะไรยังไงบ้างคะพี่เตย
ไปขอพรใช่เพราะว่าเราปีมะโรงด้วยก็สายพญานาคค่ะก็เลยตัดสินใจไปก็เอาจริงไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าเหมือนมีแฟนคลับอยู่ที่นั่น
ค่ะ
ที่นู่นอืม
ด้วย ก็เลยไปเยี่ยมแฟนคลับด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เตยมีไปขอพรขออะไรเงี้ยแบบเกี่ยวกับชีวิตยังไงบ้าง
ขอค่ะขอก็ขอเยอะ ขอเรื่องงานนะคะหลักๆกับเรื่อง ตอนนี้ทำแบรนด์สินค้าทำตัวแบรนด์ cosmetic ค่ะบีบูตี้
อ่ะอืม อืม
เออ
<laughs>
โผล่มาทันทีงงมาก
ยังไงคะ
ใช่ค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเออนะวันนี้เรามากลับมาเป็นทั้ง ไม่อยากให้มองว่าเป็นแบบเป็นนักร้องโดยตรงหรืออะไรเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่วันนี้พยายามทำงานทุกอย่างที่เกิดรายได้
ค่ะ
ให้กับชีวิตแล้วก็ครอบครัวก็เลยเป็นทั้งแม่ค้าค่ะทำบีบูตี้นี้ก็ผลิตกับทาง
อืม
Live Well ของ RS Mall ของทาง
อืม
RS ทั้งหมดแล้วก็ขอเรื่องเพลงค่ะขอ
เออ
อืม
ให้แบบเรามามีงานได้ไปมอบความสุขให้กับแฟนเพลงทั่วประเทศเหมือนเดิมแค่นี้เลย
อืมอืม ถ้ามันปังจะต้องกลับไปแบบบนขอพรหรือ
ใช่ค่ะ ถ้าปังอ่ะก็บอกแล้วว่า จะไปเล่นคอนเสิร์ตเพลงแทท็
เอา
เอ
เหรอ
ที่หน้าศรีสัตนาฏราชค่ะ
อ โอเค
ใช่
ก็อันนี้แหละความสุขเออ
ไม่ถามเลขกันเหรอคะไทยรัฐ
เลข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 
ไม่ขอแล้วนะ
เลข
ได้เสี่ยงดวงบ้างไหม
ได้เสี่ยงค่ะเดี๋ยวอันนี้ต้องบอกพี่ๆหลังบ้านเพราะว่าได้ทูบมาได้ทูบ
อ่า
เออแคท
เออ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 
งวดสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวจะบอกค่ะ
อ๋อ
ที่สั่งมา20 นาทีไทยรัฐไม่เอาลงเอาตรงนี้ลง
เออ
ไทยรัฐเอาเนี้ยแหละลงเออนี่เออ
ลงหมดลงหมดอ่ะพี่เตย อ่าอย่างน้องเวท
นี่ให้ไทยรัฐเลยเนี่ย
อ่ะอย่างอัปเดตน้องเวทมนต์พัฒนาการเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ค่ะ โหเขาก็กำลังอยู่ในช่วงที่ รับรู้เกือบรู้เรื่องทุกอย่างค่ะแต่ว่าณวันนี้เหมือนเขาก็โฟกัสในเรื่องของการไปโรงเรียนเพราะว่าชอบเพื่อนรักเพื่อน
สู้ เรียน
อืม
มากได้มีเพื่อนแล้วเขาสดใสเขามีความสุขค่ะแล้วก็ได้กลับมาเล่านู่นนี่นั่นให้ครอบครัวได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นช่วงที่
อืม อืม
ช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาค่ะ
อืม
แล้วก็อยากไปนู่นไปนี่ไปนั่นเริ่มแบบว่าเห็นคุณแม่อยากไปไหนอย่างวันนี้อยากมามากใช
อ่าอยากมา
เออ่
แต่เขาได้เลือดคุณแม่เต็มเต็ม
แต่มีนี่เวทมนต์อยู่นี่
นี่ไงเวท
ใช่
นี่
มนต์เนี่ย
ค่ะ
ค่ะเวทมนต์อยู่นี่
เออ เลือดศิลปินเป็นยังไงบ้างคะพี่
หรือเปล่า
อาจจะโตไปนิดนึง
โหเต็มเต็ม
เวทมนต์มนต์
เออ
เต็ม
ดำ
เวทมนต์
ค่ะเต็มเต็มแต่ว่าก็รู้สึกว่าเขาไปในทางเต้นมากกว่าร้อง
เต้น อ๋อ
ก็สอนเต้นยังคะเพลงเนี้ยสอนเต้น
แทดยัง
แทดเรียง
เริ่มแล้วค่ะเขา
เริ่มแล้วเออเออ
เออ
เหมือนเด็กวัยเขาอ่ะต้องได้เห็น MV หรือต้องได้เห็นแบบ
ผ่านก็จะได้เห็นแบบ
transition ใน TikTok เขาจะจำ
อืม
ค่ะใช่
อย่างวันเกิดที่ผ่านมายังไงบ้างคะกับน้อง
ก็ดีค่ะน่ารักน่ารักอบอุ่นแล้วก็เอาจริงๆเราก็รู้สึกว่าก็ได้ทำบุญตื่นมาตักบาตรค่ะตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นก็ไปกินข้าวกันในครอบครัวเล็กๆค่ะ
อืมตอนนี้กี่ขวบแล้วคะ
4 ขวบค่ะ
อื
อืมเจ๊แจ้วเลย
ม เจอจ้าโอเคมา
เจแจว
เดี๋ยว
โอเคมา
โอเค
โอเค
โอเคนะคะ
นะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ สู้นะ